สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนครับ สองห้าหกสาม นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงดีลของอเล็กเตเลสกับจาดอนซานโชครับ เมื่อคืนนี้นะครับฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยได้ทวิตข้อความครับว่าตอนนี้แมนยูได้ กำลังจะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอเล็กเตเลสเรียบร้อยแล้วนะครับ และคืนนี้นะครับโรมาโน่ทวิตว่าคืนนี้ แมนยูจะตกลงค่าธรรมเนียมกับปอโต้ครับ เอาง่ายๆครับว่าถึงดีลขั้นสุดท้ายแล้วครับอเล็กเตเลสเนี่ยใกล้จะสวมเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับ เออก็ใจชื้นขึ้นมานี้ครับ แล้วมาที่เงื่อนไขของจาดอนซานโชอีกครับโรมาโน่ได้ทวิตว่าตอนนี้เงื่อนไขก็เป็นเงื่อนไขเดิมอีกครับ ผมก็ไม่อยากพูดไม่รู้จะพูดทำไมไอสัตว์ <laughs> ก็คือว่า โรมาโน่เนี่ยได้ทวิตว่าตอนนี้ดอร์ทมุนด์ต้องการ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรเหมือนเดิมครับ แต่ทางแมนยูเนี่ยมึงยังไม่ยื่นข้อเสนอไปเหมือนเดิมครับ ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอใหม่ๆเข้าไปเลยครับ ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะยื่นข้อเสนอเป็นครั้งสุดท้ายตอนนี้ยังไม่ยื่นนะครับ ก็ไม่รู้จะรอเฮียอะไรครับ ไอ้เฮียเอสไอ้แม่ย้อย ไม่รู้จะรอหาอะไรของมึง นี่เหลือแค่เจ็ดวันเท่านั้นครับดีลนี้ก็ จะเป็นยังไงจะเป็น อ่าดีลมหากาพย์ ของขวัญพิเศษของปีศาจแดงหรือว่า จะแห้วแดกก็ไม่รู้นะครับ ก็เรามารอลุ้นกันอีกทีครับ แต่ล่าสุดเนี่ยโรมาโน่ได้ทวิตไว้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับ ใครที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่ได้กด subscribe ผมนะครับ ก็กรุณายื่นนิ้วชี้ออกมานะครับ แล้วไปกดที่ subscribe กดติดกระดิ่งไว้ด้วยครับ มีข่าวสารอะไรมา ก็นั่นแหละครับ ก็จะได้ฟังก่อนใครครับ ผมก็เมื่อคืนก็อดหลับอดนอนดูทวิตของโรมาโน่เนี่ย เมื่อไหร่จะทวิตข่าวแมนยูแล้วก็ได้ทวิตนะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องคนบ้าบอลติดสนามด้วยครับ สวัสดีครับ